ความเจ็บปวดอะไรก็ ไม่ค่อยมีนะฮะแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ ตรงบริเวณฟันหน้าบนนะครับที่มาทำ นะฮะ ฟันเทียมเพราะว่า สูญเสียฟันไป นะครับ ซึ่งเคยได้ทำหลายที่มาแล้ว นะฟันเทียมเพราะทำมาหลายซี่พอสมควร 2-3 ซี่แล้ว ก็ มีคนแนะนำให้มาลองดูที่นี่ ก็เลยมาครับ คุณหมอน่าจะเป็นอาจารย์แล้วล่ะครับก็อธิบายได้เข้าใจง่าย แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องวิตก ซึ่งคุณหมอ ได้อธิบายให้ชัดเจนนะฮะ ในสิ่งต่างๆที่จะ ทำรากเทียม นะครับ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆทั้งหมดก็ โอเคครับเข้าใจดีฮะและง่ายต่อความเข้าใจครับ เคยทำมาแล้วนะฮะก็ มันก็มีความ เจ็บที่เคยทำมาก่อนก็รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าทำกับคุณหมอก็มีการฉีดยาชา แล้วหลังจาก ยาชาที่ออกฤทธิ์แล้วเนี่ย ให้ความรู้สึก ความเจ็บปวดอะไรก็ ไม่ค่อยมีนะฮะแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ ทำไปก็คง ไม่ได้วิตกกังวลเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้ห่วงในเรื่องหลังจากการทำเท่านั้นว่ามีการอักเสบจะปวด นานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็หลังจากทำไปหมอก็ให้ยาแก้อักเสบยาแก้ปวดไปจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทานเลยเพราะ การเจ็บเนี่ยครับมันก็มีบ้างนะฮะเพราะว่าหลังจาก ยาชาหมดฤทธิ์อะไรแต่อยู่ในวิสัยที่ทนได้ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับแล้วก็ปฏิบัติตาม คำแนะนำของคุณหมอสามารถที่จะดำเนินชีวิตตามปกติได้เป็นอย่างดีครับ คุณหมอแนะนำนะครับว่า หลังจากที่ได้ทำแล้วเนี่ย ชัดเจนว่าอย่าเพิ่งไป ใช้ กัดอะไรอย่างรุนแรงหรือไปกัดอะไรก่อนเพราะกระดูกอาจจะยังไม่ เข้าที่นะครับก็ต้องรอเวลา ผมเองก็ได้ปฏิบัติตามคุณหมออย่างเคร่งครัดก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยนะฮะ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะไม่มีเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับ ซี่ฟันเทียมเลยครับ ผมไปปฏิบัติตามคุณหมอมานะครับในระยะเดือนแรกๆเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้ในฟันซี่นี้ไม่ได้มีผลอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นปีแล้วครับ ไม่มีความรู้สึกว่าเราใส่ฟันรากเทียมมันเหมือนกับฟันจริงนะครับมันเหมือนเป็นเรื่องปกติของร่างกายไม่ได้มีอะไรแปลกปลอม ไม่มี ความรู้สึกที่ มีสิ่งแปลกปลอมหรืออะไรเลยรากฟันเทียมเนี่ย สามารถที่จะใช้ เป็นเรื่องปกติของคนได้ทั่วไปครับผม มีความเห็นอย่างนี้นะฮะในความ ส่วนตัวเนี่ย ไม่มีความรู้สึกแตกต่างจากเดิมเลยครับ